สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับคลิปนี้พามาดู recap ผลการชกคู่ไฮไลท์อีกหนึ่งคู่ครับในศึก U-Muay รวมใจคนรักมวยไทยครับ ชกกันไปเมื่อ ยี่สิบ มิถุนายน หกห้า ที่ผ่านมาครับ ชกที่เวทีมวยราชดำเนินครับ recap ผลการชกกับผมแอดมินวิวเหมือนเดิมครับ ตัดภาพเริ่มมาที่ยกสามครับให้แฟนมวยได้ชมกันครับกับมวยคู่นี้ครับรณชัย ต.รามอินทราครับนักชกจากอุบลราชธานีครับ วันนี้เจอกับขุนเข่าคำชะโนดครับโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปครับ มวยจากอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ วันนั้นในต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับแฟนมวยครับ ดูแล้วก็ให้คะแนนในใจด้วยเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่หลังเกมนี่ แฟนหมัดแฟนมวยก็ พูดถึงกันมากครับเพราะว่าเป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะ ฝีมือใกล้เคียงครับแล้วก็ต่อยกันมานั้นนี่คู่ขี้สูสีมากๆครับ ฟอร์มตอนนั้นนี่ โยธินก่อนที่จะมาเจอรณชัยนี่ก็ชนะสมิงดำจอจรบุญมาครับ ขณะที่รณชัยก็ชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนี่ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โดยประมาณครับ ขณะที่โยธินนี่สามสิบ ปีแล้วครับแกอ่อนกว่ากันหกปีครับส่วนสูงนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับโอ้โห ยกสามนี่ เป็นทางด้านรณชัยครับเป็นฝ่ายตั้งรับครับดูว่าโยธินจะจับตีได้ไม่ได้ครับ ยังปากหลักตั้งรับอยู่ครับโยธินจับได้ตีได้มันก็ต้องมาตีเข่าซ้ายถือเข่าขวาไปทีหนึ่งครับโอ้โห โชว์โชว์ลายโชว์ฟอร์มนักมวยยอดเข่าสแล้วครับโยธินครับ เดินเหมือนเดิมครับจับได้ก็ว่ากันว่าเกาะติดคิดตังครับหรือว่าจะเกาะติดไม่ติดครับโดนแข้งซ้ายโต้หนักๆมาครับรณชัยตั้งแขนดันดัน ดันรอให้กรรมการมาแยกครับดันแบบนี้ครับ รู้ว่าจังหวะยังไงครับโอ้โหบอมาแยกกระสลัดหลุดออกมาครับ โยกโยกถีบขวาสกัดจังหวะกันนั่นวางแข้งขวาไปครับโอ้ยเตะ <laughs> จังหวะเลื่อนครับ เป็นอีกคู่ที่คู่ขี้สูสีมากๆครับภาพอาจจะมีกระตุกสั่นไหวบ้างครับเนื่องจากว่าเป็นภาพที่ผมเข้าไปดูในเวทีแล้วก็ ถ่ายภาพมาถ่ายคลิปมาให้แฟนมวยได้ดูครับเป็นอีกมุมหนึ่งครับ จะต่างจากมุมที่ถ่ายทอดสดครับแล้วก็บรรยากาศเสียงเชียร์นี่ต่างกันครับดูครับ ผมก็ไปอยู่บนล็อกของทางฝั่งเซียนมวยโอ้แตกแล้วครับโยธินครับบริเวณคิ้วข้างขวาครับ โดนศอกครับโอ้โห จะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับนี่ โอ้โหศอกคมจริงๆครับ โยธินเดินเร็วขึ้นครับเดินเร็ว จะว่าไปที่โยธินเมื่อก่อนนี่ตอนเด็กๆนี่ จริงๆก็บอกว่าเป็นเป็นมวย จังหวัดเดียวกันกับโซนแถวๆบ้านผมด้วยครับ ตอนเด็กนี่เมื่อก่อนนี่ใช้ชื่อลูกเทศักดิ์อำนวยครับ ผมเคยพานักมวยที่หมู่บ้านนี่ไปต่อย กับโยธินมาด้วยสมัยช่วงประมาณสักยี่สิบสามสิบกิโลเป็นมวยเด็กครับ ไปต่อยกันเป็นตามงานวัดครับรู้สึกว่าไฟนั้นเนี่ยจะไปต่อยเดิมพันที่บ้านหมู่ม่นครับตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญครับหมดยกสามครับ แล้วก็ไฟนั้นนี่มวยที่ค่ายผมนี่ เอาชนะโยธินมาได้ด้วยครับงาบเดิมพันมาครับ อันนี้ก็สมัยตอนเด็กๆครับตอนนี้นี่ นักมวยที่ค่ายผมนี่เลิกมวยไปแล้วครับส่วนโยธินก็ก้าวขึ้นมาเป็นยอดมวยในปัจจุบันครับ จากเมื่อก่อนนี้ลูกเทพปัจจุบันก็โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปครับ ดูว่ายกสี่ครับหลังจากยกสามนี่โยธิน แกไปพลาดโดนศอกครับดูครับเลือดไหลเลยครับ แหมวันนี้ก็ผิวจริงๆครับรณชัยขึ้นมาเป็นรองครับแต่พอต่อยไปต่อยมาแล้วตามเชิงเริ่มทำได้ดีขึ้นครับดูหลักเหลี่ยมครับโอ้โห แล้วแกมาได้ศอกยกสามด้วยครับทำให้เกมบรรยากาศนี่มันมันเริ่มเทมาที่รณชัยครับ โดยปกติถ้ารณชัยได้นำแล้วนี่ เป็นมวยที่ตั้งรับดีอยู่แล้วครับ ต่อยยากจุกจิกไปเรื่อยครับขณะที่โยธินนี่ เป็นมวยเข่าประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอยากให้จับได้เลยนะ ตีโอ้โหเด้งนำเข้าไปฮึบแน่เหนียวจริงๆครับ ขุนเข่าคิมล็อกขุนเข่าคำชะโนดครับ เจอสายโมจิจากอุบลราชธานีครับโอ้ยดูขาจะมีปัญหาหรือเปล่าครับรณชัยครับ โยธินเกาะติด ตี โอ้ดูว่ายังเด้งไม่ถนัดครับ เพราะว่ารณชัยแกก็แก้ โดยการขวางหน้าดันไว้ครับ นี่ครับไม่ให้โยธินจับตีได้ง่ายๆครับ แหม พอต่อยไปต่อยมาแล้วดูว่ารณชัยนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นี่ตัวใหญ่พองกว่า โยธินเห็นชัดเลยครับ ดูครับพอเข้ามาก็ ลูกแกลูกกันนี่ครับตั้งแขนไว้ครับ ทำให้มวยเข่าเนี่ยพอจับไม่ได้จับไม่ถนัดก็ตีโอ้ภาพหายภาพหายครับโอ้โห ค่าแต่เบิงราคามวยครับแฟนมวยครับขออภัยครับบ่แพนกล่องไม่สินี่ ยังเดินเหมือนเดิมครับ โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปครับหักมาโอ้โหจังหวะนี้ครับอาจจะ ไม่ได้โดนอาวุธแต่ว่ามันดูว่าเสียหลักเสียเหลี่ยมครับ เอาฮะเด้งตีเสียงเชียร์ในเวทีนี่โยธินดังมากครับ ดูครับพยายามที่จะเร้าให้โยธินเดินครับ แต่ดูว่าก็ ยังยังทำอะไรไม่ประติดประต่อครับขณะที่รณชัยเองก็ยังตั้งรับเหนียวแน่นครับปลายยกสี่ครับ ยึกยึกยักยักมาก็โดนสายเตะติดสายติดอีกแล้วครับ โอ้โดนทีบครับ ดูจะหยุดไปครับโยธินครับยังไงครับโอ้โห จะเผาจะยุบไปหรือเปล่าครับ ดูครับ ถือว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ยังถือว่าใกล้เคียงครับ บางมุมก็จะมองว่าโยธินเป็นฝ่ายเดินทำครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่องของ การตั้งรับก็ รณชัยก็ทำได้ดีครับหมดยกที่สี่ครับ นี่ครับโยธินก็มั่นใจครับคือตอนนี้ยังไม่ห่างครับยังชิงดำกันที่ยกห้าครับ หรือว่าใครทำได้ก็น่าจะเฉือนเข้าป้ายไปครับ ลุ้นกันครับ เป็นอีกหนึ่งไฟต์รายการที่ แฟนมวยเข้าไปชมในเวทีเยอะมากครับเพราะว่าขายตั๋วนี่ถูกครับน่าจะประมาณสักสามร้อย ห้าร้อยโดยประมาณครับแล้วก็คู่มวยเอกเอกมวยเงินแสนนี่แน่นรายการครับ เอาละฮะยกห้าโยธินก็ มั่นใจครับ บั้นแข้งสามแข้งครับจังหวะนี้ครับเตะอีกทีนึงครับโยธินเตะขวาคืนซ้ายตัดล่างซ้ายอีกทีนึงครับหลุดครับโอ้โห เอาครับพอมาสาดแข้งกันจังหวะสักครู่นี้นี่ก็ ต่างมั่นใจครับ ต้องวัดใจกรรมการครับ ถึงนาทีนี้แล้วครับแฟนมวย มองมุมไหนครับมองยังไงก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปคลิปนี้กันได้ครับ ก็เป็นคลิป recap คู่ไฮไลท์ครับศึก U-Muay ครับรวมใจคนรักมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินครับ นำมาให้แฟนหมัดแฟนมวยได้ชม เกมความมันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นอีกภาพอีกมุมหนึ่งครับที่เราไม่ได้เห็นใน ถ่ายทอดสดครับ นี่ครับหมดยกที่ห้าสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วครับกรรมการรวบรวมคะแนนครับ มาลุ้นกันว่าจะ ชูมือไปที่มุมไหนครับโยธินก็มั่นใจครับรณชัยเองก็มั่นใจในตัวเองในผลงานของตัวเองครับ สุดท้ายท้ายที่สุดก็วัดใจกรรมการครับหยิบคะแนนใบที่สองมาแล้วครับแล้วก็หยิบคะแนนใบสุดท้ายครับยกมือไปที่ไปที่รณชัยเลยครับโอ้โห เบียดสนุกเลยครับรณชัย ต.รามอินทราครับเบียดชนะโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปมาได้ครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ